สวัสดีครับ ทีมแพทย์ มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ขอรายงานสถานการณ์โควิด-19 ในภาคบ่ายนี้ก็สิ้นเดือนมีนาคมพอดีนะครับ เราคงจะต้องอยู่บ้านกันอีก1เดือนนะครับตอนนี้มาดูการของประเทศไทยในวันนี้นะครับวันนี้เรามีผู้ป่วยเพิ่มขึ้น 127 รายนะครับมีผู้ป่วยทั้งหมด 1,651 รายยังไม่ถึง 2,000 นะครับแล้วก็น้อยกว่าเมื่อวาน 130 กว่ารายนะครับ ก็ดีขึ้นนะครับ ฟังดูเหมือนกับว่าเรากำลังรบกับเจ้าไวรัสตัวนี้นะครับใครแพ้ใครชนะผัดกันแพ้ผัดกันชนะแต่ผมเชื่อว่าเราต้องชนะนะครับเพราะพวกเราทุกคนต้องช่วยกันนะครับ มีคนไข้ทั้งหมด 1,651 รายนะครับตายเพิ่มครับตายเพิ่มอีก1คนนะครับเป็นตายทั้งหมด10คนด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้น ยังตายน้อยอยู่นะครับ แล้วก็ ที่น่าสนใจคือขณะนี้มีทั่วประเทศ ทุกจังหวัดนะครับยกเว้น19จังหวัดซึ่งไม่มีผู้ป่วยโควิดแล้วนะครับจะมีจำนวนหนึ่งคือ 4-5 จังหวัดที่มีแล้วหายนะครับแล้วมีบางจังหวัดนี้ไม่เคยมีเลยนะครับก็ มาดูการกระจายนะครับ พบว่าในกรุงเทพมหานครใน 1,600 กว่าคนนี้เนี่ยกรุงเทพมีครึ่งหนึ่ง คือ869รายนะครับที่เหลือเป็นต่างจังหวัดต่างจังหวัดที่มีมากที่สุดนะครับภาคที่มีมากที่สุดคือภาคใต้206รายนะครับ ก็ภาคกลาง172รายนะครับแล้วก็ภาคเหนือเพียง55นะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือเพียง77ก็จะมากอยู่ที่กรุงเทพภาคใต้ภาคกลางนะครับเพราะฉะนั้นกรุงเทพเองนี้เป็นแหล่งระบาดนะครับแล้วก็ที่ภาคใต้ก็มีมากขึ้นเพราะว่ามีปัจจัยหลายอย่างครับเช่นภูเก็ตเช่น3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับที่เพื่อนๆมุสลิมไปประกอบพิธีทางศาสนาที่มาเลเซียนะครับแต่ถึงยังไงก็ตามนะครับเราก็พบว่า คนไข้ที่เป็นมากที่สุดนะครับก็คือพวกที่วัยหนุ่มสาว แล้วพวกนี้ก็จะเป็นน้อยนะครับพวกนี้สามารถจะแพร่กระจายได้ดีนะเพราะฉะนั้นเราทุกคนต้องระวังนะครับ แต่ยังไงก็ตามเถอะถ้าเผื่อเมื่อไหร่ใครมีประวัติไปในพื้นที่เสี่ยงใครมีประวัติติดหรือใกล้ชิดกับคนที่เคยเป็นต้องพูดความจริงกับแพทย์นะครับเราจะได้ตรวจท่านแล้วก็ดึงท่านออกมาจากสังคมคนอื่นนะครับเพื่อไม่ให้ติดเพียง14วันครับแล้วก็จะดีขึ้นนะครับหลังจากนั้นทุกคนก็ควรจะสวมหน้ากากอนามัยกันทุกๆคนนะครับแล้วก็ระวังระยะห่างกันให้ดีนะครับ ก็เรียนแล้วว่าคนไข้มีจำนวน 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ที่มีอาการนะครับ จำนวนนิดหนึ่งประมาณไม่ถึง 20% ที่ไม่มีอาการที่เดินอยู่ตามถนนหนทางในเวลานี้นะครับ ในจำนวนผู้ป่วย 1,651 รายที่มีเพิ่ม 127 รายนะครับเสียชีวิต 10 รายนะฮะกลับไปบ้าน 300 กว่ารายแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอยู่โรงพยาบาลเพียง 1,299 รายซึ่งก็จะลดน้อยลงนะครับประเภทผู้ป่วยที่ติดมานี้นะครับก็มีที่เดิมๆนะครับจากสนามมวยสถานบันเทิงกลับจากต่างประเทศ นะสัมผัสกับผู้ป่วยตัวเลขที่เยอะที่สุดในขณะนี้คือผู้ที่สัมผัสกับผู้ป่วยเดิมนะครับเราพบ 47 รายนะครับผู้ที่กลับจากต่างประเทศก็เป็นรองลงมานะครับ 23 รายนะครับสนามมวยลดลงสถานบันเทิงก็ลดลงครับสนามมวยเหลือ 4 รายสถานบันเทิงเหลือ 11 รายนะครับ แล้วผู้ที่รอการสอบสวนโรคคือพบและกำลังสอบสวนกันอยู่นะครับ มี 16 รายนอกนั้นก็เป็นที่อื่นๆนะครับมีแพทย์บุคลากรทางการแพทย์ติด 3 รายเพิ่มขึ้นมานะครับผู้ที่มีอาชีพเสี่ยง 9 รายนะครับเพราะฉะนั้น เป็นอันว่าขณะนี้สถานการณ์เราดีขึ้นแต่เราต้องการให้ดีขึ้นมากกว่านี้อีกนะครับ ก็ ถ้าเรามาพลอตเป็นกราฟนี้เนี่ยเราจะพบว่าการระบาดของเรา นะครับอยู่กึ่งกลางระหว่างประเทศที่มีการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วคือแถวสหรัฐอเมริกายุโรปนะครับอิตาลีสเปนนะครับ ประเทศที่คุมได้แล้วก็คือญี่ปุ่น จีน สิงคโปร์นะครับเราอยู่กลางๆครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจำนวนของคนไข้ที่เราติดนี่เนี่ยนะครับที่ติดเพิ่มขึ้นมากขึ้นนี่เนี่ยขณะนี้ไม่ได้เพิ่มขึ้นเป็นอัตราเร่ง เพิ่มขึ้นเป็นเส้นตรงเราก็จะพยายามทำให้เส้นนี้เนี่ยมันลดลงมาอีกนะครับเพราะจะได้ ใกล้เคียงกับประเทศที่รักษาได้แล้วคือจีนหรือสิงคโปร์นะครับเพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของเราทุกคนนะครับที่จะต้องช่วยกันดูแลและที่สำคัญก็คือสวมหน้ากากอนามัยกับเว้นระยะห่างไว้ให้ดีนะครับเพราะว่าเราไม่ทราบว่าเราเดินตามท้องถนนนี้เนี่ยจะมีใครติดบ้างแต่ท่านถ้าอยู่ในบ้านได้เป็นอย่างดีนะครับจะดีมากนะครับโดยเฉพาะยิ่งท่านผู้ที่มีความเสี่ยงทั้งหลายนะครับ ใน ประเทศไทยนี้เนี่ย ผู้ที่ส่วนใหญ่แล้วยังเป็นผู้ที่ติดอยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับก็เดิมเนี่ยทางต่างจังหวัดเคยแซงในช่วงที่มีคน มูฟออกจากกรุงเทพไปขณะนี้ก็ได้เวลาหนึ่งแล้ว พวกนี้ก็จะลดน้อยลงแล้วแต่กรุงเทพนี่ยังคงมีติดเพิ่มขึ้นอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านทั้งหลายที่มีปัจจัยเสี่ยงนะครับมีความเสี่ยงติด ใกล้ชิดกับคนที่เป็นหรือมาจากพื้นที่เสี่ยงต้องบอก แพทย์หรือบอก เพื่อนให้ทราบชัดเจนนะครับจะได้ป้องกันได้และถ้าเรามีระยะเว้นระยะห่างและใส่หน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆก็นี่จะเป็นวิธีป้องกันที่ดีนะครับ ในต่างจังหวัดนะครับที่มี ลดน้อยลงเนี่ยก็มีทหารตำรวจแล้วก็อสม.แล้วก็บุคลากรทางสาธารณสุขทุกคนนะครับที่ช่วยกันดูแลโดยมาตรการที่แบ่งกันดูแลเป็นจังหวัดเป็นภาคนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับที่จะมีผู้ดูแลกระจายออกไปนะครับในกรุงเทพมหานครก็ขณะนี้ก็เริ่มลดลงต่างจังหวัดก็เริ่มลดลงนะครับก็จะเห็นว่าคนที่มาจากสนามมวยมาจากสถานบันเทิงพวกผับพวกบาร์พวกนี้ลดจำนวนลงนะครับก็จะมีแต่ผู้ที่ใกล้ชิดกับคนที่เคยเป็นนะครับหรือผู้ที่มาจากต่างประเทศนะครับอันนี้ก็ยังมีเป็นจำนวนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้เนี่ยเราจับจุดได้แล้วว่าเราควรจะไประวังป้องกันที่ไหนนะครับพี่น้องทุกคนก็รับทราบไปด้วยนะครับว่าต้องระวังนะครับต้องระวังนะครับ อันนี้ก็ มีบางจังหวัดซึ่ง ไม่เป็นเลยอันนี้ก็ต้องปรบมือให้ว่าเขา รักษาได้ดีหรือบางจังหวัด 4-5 จังหวัดที่เป็นแล้วแล้วก็หายแล้วแล้วก็ไม่มีติดเพิ่มใหม่นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับประเทศไทยนะครับมีทั้งหมด19จังหวัดนะครับ ในต่างจังหวัดที่พบนี้เนี่ยนะครับก็พบว่า ปัจจัยเสี่ยงนะครับก็เหมือนเดิมๆครับ ต่างจังหวัดนะครับสนามมวย17รายสถานบันเทิงตามผับบาร์17รายนะครับสัมผัสกับผู้ป่วยที่เคยมีแล้ว12ราย มาจากต่างประเทศ12รายเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นต่างจังหวัดนี้เราก็ทราบแล้วว่าแหล่งที่มามาจากทางไหนนะครับลำพังสนามมวยก็จะค่อยๆหมดไป เว้นเสียแต่ว่าถ้าท่านไม่พูดความจริงแล้วไปติดแล้วไม่บอกกันอันนั้นก็จะแพร่กระจายแต่ดูเหมือนว่าตัวเลขนี้ก็จะลดลงแล้วนะครับเพราะว่าในที่สุดนะครับถ้าทุกคนช่วยกันนะครับก็จะเหลือแต่ผู้ที่เดินทางจากต่างประเทศก็เหมือนประเทศจีนนะครับ คนที่มีความเสี่ยงนะครับ เราพบว่ามีผู้ที่ตายถึงอายุไม่ถึง 60-70 นะครับแต่พบว่าผู้เหล่านั้นท่านเหล่านั้นมีความเสี่ยงนะครับเช่นเป็นโรคมะเร็งเช่นโรคเบาหวานควบคุมไม่ได้นะครับโรคไตโรคตับเพราะฉะนั้นท่านเหล่านี้ถึงแม้อายุไม่ถึง 60-70 แต่ถ้าท่านเป็นโรคเรื้อรังเหล่านี้ท่านจะต้อง อยู่บ้านอย่าไป พบปะกับใครนะครับอยู่แต่ในบ้านนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเว้นระยะห่างหรือ social distancing อย่างที่ผมเรียนให้ทราบเมื่อเช้าแล้วว่า หลายประเทศได้มีมาตรการอันนี้นะครับบางประเทศมีตั้งแต่เริ่มบางประเทศมี ตอนสายซะแล้วแต่ก็ยังไม่สายครับยังช่วย ระงับได้ก็น่าเสียใจที่ประเทศ2ประเทศครับคืออิตาลีและสเปนยังคงระบาดมากอยู่นะครับในสหรัฐอเมริกาก็คิด ว่าถ้าทำกันจริงจังนะครับอย่างที่ท่านประธานาธิบดีทรัมป์ประกาศไว้
We will vanquish this. I think it's going to happen
ก็ได้ขยายเรื่อง ของการ
pretty quick.
social distancing ออกไปถึงสิ้นเดือนเมษายน
The world's biggest economy has suffered a sudden and significant shock.
ก็น่าที่จะ
Consumer Spending has dried up,
ทุเลาเบาบางลงได้นะครับ ก็มาดูกัน
shops and restaurants have been closed,
ว่า
and restrictions have been placed on movement.
กราฟของคน ที่ติดใหม่ใน อเมริกากับในบ้านเราในภูมิภาคนี้เนี่ยมัน
3.2 million American workers filed for unemployment benefits.
จะกดลง มา เป็นขนาดของในจีนหรือสิงคโปร์หรือเกาหลีใต้นะครับ มีสิ่งที่ต้องเตือนให้ท่านระวังนะครับคือ ท่านที่ส่งอาหารตามบ้านไปรับอาหารนะครับเวลาไปรับอาหารจากคนที่ปรุงอาหาร ขอให้อย่าไปมุงกัน นะเว้นระยะห่างให้ดีแล้วท่านที่ ขี่มอเตอร์ไซค์ delivery นะครับท่านต้องระวังตัวด้วยนะครับเวมีวินัยครับเป็นระยะห่างสวมแมสนะครับ แล้วก็ขณะนี้ทางราชการ ทางรัฐได้เตรียมโรงพยาบาลเพิ่มนะครับถึงแม้ว่าเราจะมีการเพิ่มในระดับนี้แต่เราก็ต้องเตรียมสำหรับทั้งผู้ที่มีอาการน้อยผู้ที่มีอาการมากนะครับทั้ง ICU ทั้งเครื่องช่วยหายใจขณะนี้เครื่องช่วยหายใจในกรุงเทพก็ ยังมีเพียงพอนะครับคือมีประมาณ300ตัวแล้วก็ขณะนี้มีผู้ป่วยหนักจริงๆคือประมาณ20กว่าคนเพราะนั้นยังพอแต่ถ้าเมื่อไหร่มีการแพร่กระจายมากกว่านี้มาเยอะๆมันจะไม่พอนะครับเพราะฉะนั้นหยุดเป็นที่หน้าที่พวกเราทุกคนครับช่วยกันทำให้มีการแพร่กระจายให้น้อยลงนะครับแล้วก็เป็นความสามารถของพวกเราเองนะครับในด้าน วัสดุอุปกรณ์ทางจีนและแจ็คหม่าได้ช่วยเหลือเราเราได้ซื้ออุปกรณ์จีนจีนก็ได้บริจาคในบางส่วนให้นะครับไม่ว่าจะเป็นหน้ากากอนามัยชุดหมีที่คุณหมอใส่กันนะครับทางยานี้เป็นยาของบริษัทญี่ปุ่นแต่ผลิตในจีนด้วยนะครับเราก็มี ใช้ขณะนี้ยังพอนะครับ ในเรื่องการรักษานะครับก็จะเน้นนิดเดียวครับคือถ้าคนเป็นจริงๆก็ต้องใช้ยาจริงๆนะครับถ้าคนเป็นน้อยๆเนี่ยเรารักษาตามอาการได้นะครับคนที่แต่คนที่พบว่าเป็นถึงแม้เป็นน้อย ท่านก็ต้องถูกกักเอาไว้ก่อนนะครับเพราะว่าท่านเดินเหินไปไหนมาไหนได้ท่านจะไปแพร่เชื้อได้ท่านแพร่ในบ้านก็ยังได้เพราะฉะนั้น เราจึงคิดว่า จะ ให้ท่านอยู่ในโรงพยาบาลสักชั่วคราวนะฮะสัก2อาทิตย์ถ้าท่านไม่มีอาการท่านกลับบ้านได้แต่ท่านต้องสวมหน้ากากอนามัยและเว้นระยะห่างให้ดีนะครับเพราะฉะนั้น การสู้กับโควิด-19 ครั้งนี้เนี่ยอยู่ที่พวกเราทุกคนครับวันนี้เราเริ่มมีความหวังแล้วนะครับก็ขอให้ความหวังนี้มีต่อไปและพวกเราทุกคนเข้มข้นกันครับเรื่องการกินร้อนช้อนกลางนะครับมีช้อนกลางของแต่ละคนนะครับล้างมือบ่อยๆนะครับสวมแมสแล้วก็เว้นระยะห่างให้ดีนะครับ บ่ายวันนี้ก็ขออัปเดต ในบ้านเรา เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่พรุ่งนี้เช้าครับสวัสดีครับ